วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับ สำหรับการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดแต่ละราศีทั้ง สิบสอง ราศีตาม ราศีที่เกิดนะครับ ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็มาถึงราศีสุดท้ายแล้วนะครับหมอทำมา สิบเอ็ด ราศีแล้ว ราศีกุมนะครับวันนี้จะเป็นดวงเป็นคิวของราศีกุมนะครับ ราศีกุมเนี่ยคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภานะครับถึงวันที่ สิบสาม มีนานะครับ ท่านที่เกิดราศีกุมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภานะครับซึ่งก็เหลืออยู่ประมาณสองสัปดาห์นะครับก็คือ สิบห้า กุมภาถึง ยี่สิบแปด กุมภานะครับก่อนอื่นเรามาอธิษฐานไปด้วยกันนะครับว่า สำหรับท่านที่เกิดราศีกุมนะครับคือเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในเดือน ในในราศีกุมดวงชะตาของท่าน สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถ้าดวงชะตาของท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ เดี๋ยวหมอจะ เป็นตัวแทนนะครับในการสุ่มหยิบไพ่ให้กับชาวราศีกุมนะครับ เราจะหยิบมาสิบใบนะครับ แล้วเรา เดี๋ยวหมอจะ วางแบบ Celtic Cross นะครับสำหรับใบที่หนึ่งนะครับเรามาหยิบไปด้วยกันนะครับใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบ ครบสิบใบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าดวงชะตาของท่าน ที่เกิดราศีกุมเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ <coughs> สำหรับไพ่ใบแรกนะครับซึ่งเป็นตัวตนของท่าน โอ้ขึ้นใบแรกก็ขึ้นไพ่ Wheel of Fortune แล้วนะครับ ราศีกุมเนี่ยใบตัวตนของท่านเนี่ยได้กงล้อโชคชะตาหรือกงล้อโชคลาภนะครับ ดวงท่านกำลังจะมานะครับเดี๋ยวลองดูใบถัดไปนะครับ เป็นไพ่ดีนะครับไพ่ออกมาในเซนส์ที่ดีนะครับเป็นคือไพ่กงล้อเนี่ย ถ้าเราดวงไม่ค่อยดีอยู่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะพลิกกลับมาเป็นดีนะครับ ไพ่ที่มาประกบเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะครับก็คือว่า ท่านอาจจะต้องไปแจมตลาดนะครับไปแข่งอย่างโซนโทรศัพท์โทนขายเสื้อผ้าโซนอะไรแบบนี้ท่านอยู่ในโซนนี้หรือว่ามีคนมาขายแข่งกับท่านอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะต้องแข่งขันหน่อยหนึ่งหรือว่าท่านทำงานก็อาจจะมีการแข่งขันกันในที่ทำงานในออฟฟิศนะครับอาจจะมีการ ขัดกันในเรื่องของความคิดเรื่องของแนวการทำงานนะครับ ตำแหน่งที่สามไพ่ไพ่ใบที่สามนะครับท่านได้ไพ่ Lover นะครับก็ พอดีเดือนนี้เดือนแห่งความรักนะครับไพ่ Lover ก็เป็นไพ่ที่สื่อถึงห้วงแห่งรักนะครับ ท่านกำลังจะพบรักอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ไพ่ใบนี้ก็ถ้าคนมีคู่แล้วก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งอาจจะมีมือที่สามเข้ามาอะไรแบบนี้ครับอาดัมอาอีฟแล้วก็ยังมี เทวดาอีกองค์หนึ่งอะไรเนี้ยครับแต่เป็นไพ่เซนส์ดีนะครับก็ มีความรักก็ทำให้คนเรามีแรงบันดาลใจนะครับกระชุ่มกระชวยนะครับ โอ้ยนะครับดวงท่านกำลังจะดีจริงๆด้วยนะครับท่านได้ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะครับ ขึ้นมาในตำแหน่งคู่ครองหุ้นส่วนพาร์ partner นะครับก็ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะครับท่านหวังสิ่งใดก็จะสมในสมหวังในสิ่งนั้นนะครับหวังหวังหวัง คาดหวังอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ Wheel of Fortune ก็กงล้อแห่งโชคชะตากงล้อสมบัตินะครับแล้วก็ The Sun ขึ้นแสดงว่าดวงเรากำลังจะจะดีนะครับเราอาจจะได้ทรัพย์สินที่ดินนะครับ Wheel of Fortune จะสื่อไปในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อะไรได้ด้วยนะครับ <coughs> หรือว่าโชคเรากำลังจะมาอะไรประมาณนั้นนะครับ ตำแหน่งที่ ที่ห้านะครับ บุตรบริวารนะครับหรือว่า ผู้ที่อายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้ครับที่อยู่ในปกครองของเราท่านได้สองถ้วยนะครับไพ่สองถ้วยเนี่ยบุตรบริวารก็จะเลี้ยงให้นะครับ แล้วแล้วก็ท่านจะได้รับความรักความเข้าใจจากลูกน้องบริวารนะครับไพ่สองถ้วยก็เป็นไพ่ที่สื่อถึงความรักที่มีความเข้าใจกันนะครับ โอ้ท่านได้ The World นะครับใบที่หก อนาคตอันใกล้เนี่ยท่านอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับท่านอาจจะได้ พบ ได้แต่งได้ได้ ได้พบรักได้มีคู่ครองนะครับได้ได้ ได้รับความสุขความ ปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับได้ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ สมความปรารถนานะครับประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานการเงินความรักนะครับเป็นไพ่ที่ดีนะครับอย่างที่บอกครับ The World จะ เป็นรองแค่ The Sun นะครับแถมท่านยังได้ Wheel of Fortune มาอีกนะครับนี่ถ้าท่านได้หนึ่งเหรียญมาอีกใบนะครับผมจะทำนายว่าท่านที่เกิดราศีกุมบางท่านอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้นะครับเพราะว่า หนึ่งเหรียญ Wheel of Fortune The World The Sun นี่ถ้าได้มาสักครบสี่ใบเนี่ยนะครับ ท่านไปซื้อลอตเตอรี่เยอะๆเลยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับไม่ไม่ท่านใดก็ท่านหนึ่งที่เกิดราศีกุมนะครับที่เกิดระหว่างสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับยังเหลืออีก สี่ใบนะครับว่าจะมีหนึ่งเหรียญหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โอ้ท่านโชคดีมากเลยนะฮะดวงดวงของท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดวงท่านดีมากๆเลยนะครับไพ่ดีๆขึ้นเยอะมากนะครับนี่ท่านได้ไพ่ Major Arcana เนี่ยซึ่งมียี่สิบสองใบเนี่ยไพ่ใหญ่ซึ่งมีอิทธิพลเยอะมากเนี่ย สี่ใบแล้วนะครับนี่ นี่สี่ใบแล้วนะครับและเป็นไพ่ดีทุกใบเลยนะครับ ท่านได้ไพ่ดีทุกใบเลยนะครับโหยินดีท่านกับท่านที่เกิดราศีกุมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าท่านจะถูกรางวัลที่หนึ่งไหมเนี่ยนะครับ ใบที่เจ็ดนะครับ เจ็ดดาบนะครับ ปันตำแหน่งปัญหาอุปสรรคแนวทางแก้ไขจุดอ่อนของท่านก็ต้องระวังนะครับก็คือที่สิ่งที่ต้องระวังก็คือมีคนแอบทำอะไรลับหลังท่านนะครับต้องระวังนิดนึงอย่าไปยุ่งกับธุรกิจสีเทาเป็นอันขาดนะครับ หรือว่าไปทำอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมานะครับต้องต้องระวังนะครับเราดวงเราดีแล้วเราอย่าไป ให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะครับ เรื่องที่มันเป็นเทาๆหรือว่า แล้วก็อาจจะต้องระวังว่าอาจจะมีคน แอบ เอกสารสัญญาอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแอบหมกเม็ดมาอะไรแบบนี้ครับต้องดูให้ดีๆนะครับอันนี้คือไพ่ตำแหน่งปัญหาอุปสรรค เอามาดูอีกนะครับ ไพ่เดทนะครับ ไพ่ไพ่เดทเนี่ยเป็นไพ่ของ Transform นะครับหรือไพ่ที่เกิดการ สิ้นสุดอะไรบางอย่างนะครับแล้ว ท่านจะได้เริ่มต้นใหม่นะครับ สมมติเจอปัญหาอุปสรรคอะไรอยู่ในชีวิตมันก็จะสิ้นสุดนะครับถ้าเป็นปัญหาความรักก็อาจจะเลิกราลาร้างกันไปเลยนะครับแล้วก็จะจบเลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นสุขภาพก็ต้องระวังนะครับไพ่ไพ่ The Death ขึ้นแต่ว่า ไพ่ดีๆเยอะมากเลยนะครับมี The Death มาใบใบหนึ่งก็ ไม่ได้หมายความว่าท่านต้องบาดเจ็บล้มตายไปเสียทีเดียวนะครับ แต่ท่านต้องพอดี The Death ขึ้นกับเจ็ดดาบท่านต้องระวังนะครับอาจจะมีใคร ไม่ประสงค์ดีกับท่านแอบแอบ แอบแอบอยู่นะครับอาจจะแอบใส่ร้ายป้ายสีท่านอยู่อะไรเนี่ยครับให้ให้ลองสังเกตดูดีๆนะครับอาจจะมีคนทำอะไรลับหลังท่านนะครับ อาจจะประสงค์ร้ายกับท่านอะไรเนี่ย คือ ดูหน้าไม่รู้ใจอะไรประมาณนั้นนะครับ อาจจะต่อหน้าท่านอาจจะดีดีดีแต่ว่าลับหลังท่านอาจจะใส่ร้ายท่านหรือทำร้ายท่านนะครับต้องระวังนะครับ ไพ่ตำแหน่งที่เก้านะครับท่านได้ไพ่สิบไม้เท้านะครับ ก็ งานก็หนักนะครับงานหนักมาก ท่านรู้สึกว่างานหนักความรู้สึกในใจของท่านเนี่ยท่านรู้สึกว่าตอนนี้ท่านงานหนักมากนะครับสำหรับราศีกุมบางท่านนะครับ งานหนักมากท่านแบกไม้เท้าจนหัวทิ่มเลยแต่ว่า ท่านไม่ต้องกลัวนะครับมันใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วที่ท่านแบกไม้เท้ามาเพราะฉะนั้นสิบไม้เท้าเป็นไพ่เซนดีนะครับ ต่อสู้ฝ่าฟันได้และเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับงานที่ท่านรับผิดชอบเป็นงานที่ที่ใหญ่นะครับท่านได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาในอยู่ความรับผิดชอบนะครับ หนึ่งเหรียญไม่มานะครับโอ้เสียดายมากขาดอยู่แค่ใบเดียวในสี่ใบนะครับ ถ้าหนึ่งเหรียญมานี่โอ้ได้ลุ้นเลยนะครับ เสียดายหนึ่งเหรียญไม่มานะครับ ไพ่สรุปขึ้นมาเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะครับไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ งานหนักงานเยอะแต่ว่า เจ็บตัวมาเยอะเหมือนกันนะครับกว่าจะฝ่าฟันมาได้ถึงเก้าไม้เท้าเนี่ย บางท่านนี่แทบจะตัดสินใจลาออกเลยนะครับแต่ว่า ท่านยังกอดไม้เท้าแข็งอยู่คิดว่าท่านยังไม่ออกตอนนี้นะครับเพียงแต่ว่าเริ่มเริ่มไม่แน่ใจแล้วรู้สึกว่า งานหนักงานหนักมากแล้วก็ เจ็บมาเยอะนะครับก็เลยเริ่มลังเลสงสัยในตัวเองนะครับ ไพ่เดทขึ้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ไพ่เดทขึ้น ต้องระวังนิดหนึ่งปัญหาสุขภาพต้องระวัง คนคนที่ไม่ไม่ ไม่ประสงค์ดีกับเรานะครับ ต้องระวังนิดหนึ่ง อาจจะต่อหน้าพูดดี น้ำ ปากปลาใสใจเชือดคอนะครับให้ระวังนะครับเพราะมันมาคู่กับเจ็ดดาบนะครับต้องระวังนิดนิดนิดหนึ่งนะครับเดทเดทขึ้นนะครับต้องระวังสุขภาพด้วยนะครับต้องระวังนะครับไพ่เดทเป็นไพ่ ไพ่ร้ายนะครับในสำรับนะครับไพ่ major ด้วย แต่พอดีท่านมีทั้ง The Sun ท่านมีทั้ง Wheel of Fortune ท่านมีทั้ง The World นะครับปัญหาอะไรเข้ามาท่านก็ปลงได้หมดนะครับ ก็ ก็ ไพ่เดทก็ไม่ได้เลวร้าย เสียทีเดียวอะไรที่มันคาราคาซังมันก็จะได้จบนะครับ มันมันถึงที่สุดของมันนะครับเราก็ทำใจให้ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับปิโตรเลียมใครที่ทำเกี่ยวกับ มูลนิธิอะไรพวกนี้ ไพ่เดทก็เสริมดวงนะครับช่วยคนช่วยเก็บ มูลนิธิช่วยดูคนเจ็บคนป่วยนะหมอพยาบาลอะไรเนี่ยไพ่เดทก็จะให้คุณนะครับแต่ถ้าเป็นทั่วๆไปก็คือไพ่เดทก็ให้ระวังนะครับให้ระวังนิดหนึ่งตั้งสติดีๆนิดหนึ่งว่าเราอาจจะได้รับข่าวร้ายหรือว่า เราอาจจะต้อง เจอปัญหาอุปสรรคเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วเราแต่ว่าถ้าเราแก้ปัญหาไปได้เราก็จะ ได้เริ่มต้นใหม่นะครับป้ายซานฟอร์มนะครับ ก็ โอ้ลุ้นใจหายเลยนะครับผมนึกว่าจะได้หนึ่งเหรียญมาสัก สัก อีกสักใบเดียวนะครับเพราะว่ายากมากที่จะขึ้นมาสามใบแล้วนะครับตามตำราของอาจารย์ หลายๆท่านบอกว่า ถ้าเกิดว่า หนึ่งเหรียญ The World The Sun นะครับ Wheel of Fortune เนี่ยมาอยู่ในชุดเดียวกันเนี่ย เตรียมเฮได้เลยนะครับรางวัลที่หนึ่งจะมาหาท่านนะครับแต่แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับท่านได้สามใบนี้ก็เยอะแยะมากมายแล้วนะครับ เนี่ยท่านได้เยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยไพ่สามใบนี้ดีมากๆเลยนะครับแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเลยนะครับ The Sun ก็ปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ ก็ไม่มีใคร ดีหมดไม่มีใครเสียหมดนะครับแต่ของท่านเนี่ยดีมากๆแต่พอดีไปเจอ The Death ด้วย ในในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับก็ก็ ก็ลองดูรอดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่ากุมภาเนี่ยบางท่านจะเจอโชคดีมากๆบางท่านก็อาจจะเจอ ปัญหาอะไรที่มันโอ้มันร้ายแรงมากมันขึ้น The Death มานะครับแต่มันก็จบนะครับทนให้ได้นะครับแล้วก็ผ่านไปให้ได้นะครับ ในในไม่ว่าปัญหาอะไรนะครับ ที่มันมันเข้ามานะครับ แต่ถ้าดูแล้วเนี่ย ปัญหาเนี่ยต้องระวังตัวนี้ครับ มีใครแอบทำข้างหลังอะไรเราหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นปัญหาเรื่องงานนะครับปัญหาเรื่องงานที่เราขัดแย้งกันเนี่ยครับมันอาจจะชักนำมาซึ่งศัตรูที่เราไม่ เราไม่รู้นะครับไม่เปิดเผยหน้าตาเนี่ยและแอบแทงเราข้างหลังอะไรเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับสังเกตดีๆนิดหนึ่งอาจจะมีปัญหากับที่ทำงานเพื่อนร่วมงานนะครับ แล้วอาจจะชักนำภัยมาให้เรานะครับแล้วไม่แสดงออกด้วยนะครับแอบแอบทำด้วยนะครับให้ระวังนะครับนิดหนึ่งเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรไพ่ดีเสียเยอะเลยที่จริงนะครับ หนึ่ง สองถ้วยความรักความอบอุ่นนะครับได้เจอคู่นะครับ แต่ว่ามีไพ่ที่มีอุปสรรคปนมาบ้างนะครับท่านได้เมเจอร์ทั้งห้าใบนะครับไพ่ที่มีอิทธิพลมากๆนะครับแล้วได้ใบที่สุดในสำรับ ใบที่ดีอันดับหนึ่งใบที่ดีอันดับสองใบนี้ก็ดีนะครับ Wheel of Fortune หมุนไปเจอพระอาทิตย์นะครับ The Sun นะครับ The Lover ก็เข้านะครับมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นคนดังประจำซอยนะครับแต่ว่าต้องระวังนิดหนึ่งถ้าใครมีคู่แล้วก็ต้องระวังนะครับอาจจะมีมือที่สามเข้ามานะครับเพราะเราอาจจะเนื้อหอมนิดหนึ่งนะครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ แล้วก็ขึ้นไพ่สองถ้วยมาด้วยนะครับ ให้ระวังนะครับอาจจะมีมือที่สามเข้ามาเนี่ยแอบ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 มาข้างหลังนะครับ สำหรับเดือนนี้ก็สำหรับท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ ราศีกุมนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีนะครับหลายๆท่านนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีกุมหลายๆท่านน่าจะดวงดีนะครับเดือนนี้ ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเลยนะครับ ความรักก็ดีนะครับสำหรับคนโสดนะครับแต่ถ้าคนมีคู่แล้วก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีคนมือที่สามเข้ามานะครับอาจจะทำให้เกิดทะเลาะเบาะแว้งได้ในครอบครัวนะครับ ก็ สำหรับ ราศีกุมก็เดือนสำหรับราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะครับเพื่อหมอจะได้ มีกำลังใจในการ ทำ คอนเทนต์เพิ่มนะครับเดี๋ยวจะทำเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับเพิ่งมา พอดีเริ่มได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งเต็มๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาไปนะครับก็ ครบแล้วนะครับสิบสองราศีนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยหมอตั้งใจว่า จะทำทั้ง ลัค ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศีด้วย นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ย ลัคนาอยู่ ราศีหนึ่ง แล้วก็ราศีก็อยู่อีกราศีหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีเมษ แต่ว่าถ้าดู ตามวันวันเกิดนะครับวันเกิดของท่านอาจจะไปอยู่ในราศีมีนอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ลัคนาเนี่ย มันจะต้องมีรู้เวลาตกฟากนะครับ พอเรามีเวลาตกฟากเข้ามาเนี่ย การทำนายมันจะแม่นยำมากขึ้นนะครับ เราก็จะรู้ลัคนาราศีขึ้นมาทันทีนะครับแล้วถ้าใครรู้ วันเดือนปีเกิดจังหวัดที่เกิดเวลาตกฟากเนี่ยท่านสามารถไปเช็คได้ใน Google นะครับมีเว็บไซต์ที่ search เข้าไปว่าผูกดวงออนไลน์นะครับก็จะมีให้เราเข้าไปผูกดวงโดยตัวเองได้นะครับพิมพ์วันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากจังหวัดที่เกิดเข้าไปนะครับเดี๋ยว โปรแกรมพวกนี้มันก็จะคำนวณให้ว่าเราเกิดลัคนาราศีอะไรนะครับก็จะแม่นยำมากขึ้นนะครับแต่ถ้าท่านไม่รู้เวลาตกฟากก็จะจะต้องดูตามราศีอย่างนี้แหละครับเพราะว่ามันจะไปดู ลัคนาราศีไม่ได้มันเช็คไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าตั้งใจจะทำหลายอย่างเลยนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้กับหมอด้วยนะครับใน ช่องช่องของหมอก็คือหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับเดี๋ยวจะทำเฮามาให้เยอะๆเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ